สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวนะครับ ซุ้มนะครับ เรือนพิกุลคาเฟ่นะครับ ที่เราจะส่ง นะครับ ตัวนี้ก็จะมี หน้าต่างนะครับ จะเป็นบานสไลด์ด้านหน้า ส่วนด้านข้างเนี่ย ลูกค้าต้องการเป็นวงกบไม้แบบกลมๆนะครับ เพื่อแบบให้มิติของร้าน ดูสวยดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ย จะเป็นอีกหนึ่งอย่างก็คือ เราจะมีผ้าใบหรือเป็นหมวกผ้าใบด้านหน้าเนี่ย เพื่อให้ เป็นการบังแดดแล้วก็เป็นการลดความร้อนได้ดีนะครับสำหรับซุ้มตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูด้านข้างบ้างนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นกระจกข้างนะครับ ก็บาร์เนี่ยจะเป็นบาร์ เขาเรียกว่าอะไรอะบาร์ชนกันเลย จากด้านหน้ากับด้านข้างเนี่ยบาร์ที่แบบว่าไว้ให้สำหรับลูกค้าเนี่ย ได้วางของหรือสั่งของกันเนี่ย ให้บาร์ชนด้านหน้าเลยอ่ะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูด้านในกันให้ดูรอบๆก่อนนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาดูด้านในนะครับ เราจะพาดูด้านในกันนะครับ นะครับ ส่วนตัวด้านในนะครับเดี๋ยวเราจะพาดูด้านในเดี๋ยวให้พาดูข้างๆนี้ก่อนนะครับ เรื่องลักษณะการเก็บงาน ด้านในนะครับ เราจะมองมาจากข้างนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นแล้วภายใน เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ ภายใน ตัวนี้ก็จะสั่ง ลูกค้าจะสั่งเนี่ย ติดโลโก้ตัดโลโก้ด้วย ส่วนโลโก้หรือป้ายของร้านนะครับต่างๆนะครับ เราก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรเราก็จะมีร้านนะครับที่ทำให้โรงงานเราโดยตรงเนี่ย เราจะมี ให้ลูกค้าเนี่ยคุยกับ ร้านที่ทำป้ายเนี่ยโดยตรงนะครับ สามารถสรุปราคากันเองได้เลยนะครับ นะตอนนี้เราก็จะ support ลูกค้านะครับ เพื่อให้มีร้านป้ายที่เราแนะนำไปนะครับเดี๋ยวดูด้านใน นะครับนี่ด้านในประตูนี่จะเป็นสไลด์ได้นะครับ ดูได้นะฮะหน้าต่างประตูทุกอย่างก็จะเป็นสไลด์ตอนนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็นบานสไลด์ใหญ่นี่ฮะเป็นบานสไลด์ นะครับ เป็นบานสไลด์ใหญ่ ส่วนบานสไลด์ตัวนี้เราก็จะเห็นข้างใน ภายในก็จะมีการกุผนังตีฝ้านะครับ ไฟฝั่งฝ้าเนี่ยเราจะมีให้เรียบร้อยทั้งหมด4ดวงนะครับ แล้วก็ตัวนั้นก็จะเป็นวงกบไม้ส่วนประตูจะอยู่ด้านหลัง นะครับ แล้วก็มีซิงค์น้ำมีตู้ตัวนี้ก็คือตู้เก็บความเรียบร้อยของซิงค์น้ำนะครับ เพื่อไม่ให้มันดูให้ดูเกิดความสวยงาม ส่วนด้านบนเนี่ยจะมีชั้นวาง2ชั้น นะครับ เราก็ดูตรงนี้ นี่นะครับ เรือนพิกุลคาเฟ่ฟาร์มนะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำรีวิวกันให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อกันสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับSK นะครับ โรงงาน ผลิตซุ้มนะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์ต่างๆนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เรามี โรงงานอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ที่เดียวนะครับ เราจะไม่มีที่อื่นเลยนะครับ เพราะว่าด้วยคำว่าเราเป็นโรงงานใหญ่นะครับ เราก็จะมีแหล่งผลิตเนี่ย ที่ผลิตอยู่ที่เดียว แล้วก็เราจะไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็แจ้งลูกค้ากันไว้ตรงนี้ด้วย พาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ สวัสดีครับ